เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา อ่านสะกดคำและสังเกตตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกรูปแบบทุกๆวันที่เราทำเลยค่ะ วันนี้จะอยู่ที่ตรงข้อสามนะคะ เด็กๆตรงข้อสามนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆจะเลือกคำอะไรกัน วันนี้คุณครูจะเลือกคำอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ อยู่ในหนังสืออ่ะ ดูในหนังสือนะ เดี๋ยวเราสะกดพร้อมกันอีกรอบหนึ่งคำว่าเสียงดัง เสียงดัง เด็กๆตั้งใจฟังก่อนลูกตั้งใจฟังคุณครูก่อนเด็กถ้าเด็กๆตั้งใจฟังหนึ่งรอบเด็กๆจะเข้าใจนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจฟัง เด็กๆจะไม่เข้าใจเลย อย่ามัวทำอะไรอยู่ มองกระดานนะคะ อ่ะเสียงดังสะกดยังไงสอ
เอียงงอเสียง
สอเอียง เอีย งอ
เสียง
เท่ากับ เสียง อ่ะเรามาสะกดคำว่าดังค่ะ ดอ
ดอ
ดออะไรคะ
อัง
อะ ดออะค่ะ เพราะว่าข้างบนเป็นรถรูป เห็นปะเห็นไหมข้างบนเป็นรถรูป งอ
งอ
งอคืองอเลยคะ งองู เพราะฉะนั้นจะได้คำว่า ดังนะคะ ดัง อ่ะ เดี๋ยววันนี้ละคุณครูขอสิบข้อ เด็กๆ อยากได้คำไหนบ้าง เด็กๆลองอ่านดูสิ คุณครูให้เลือก คุณครูให้เลือกเลย ในข้อสามนี้นะ
ไก่ดำ
อ่าหนึ่งใจดำไม่มีใจดำ
ไก่ดำ
ไหนไม่มีไก่ดำ ข้อสามลูกใจเย็นลูกใจเย็น
เสียงดัง
นี่นี่นี่
เสียงดัง
เสียงดังไปแล้ว เสียงดังไปแล้ว
แสงแดด
อ่ะแสงแดด แสงแดดนะคะแล้วอ่ะ
ร้องไห้
ไหนไหน ไม่มีร้องไห้ลูก ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามลูกข้อที่สาม อ่ะมาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบ ให้ให้เด็กๆฟังหนึ่งสองสามเสียงดังครั้งสองร้องไห้ถามตอบรอบดึกนึกถึงดึงแขนเหนียวเหนียวเลี้ยว ย้ายของมองกัน หันตามส มเดือนเพื่อนช้างหางแขว่งแย่งชิงวิ่งแข่งแสงแดดแปดศอกบอกเก้าอ่ะเด็กๆเด็กๆรู้คำละเด็กๆเลือกมาเลยจ้ะ
อาเบีย
เอาอะไรลูก
มองกัน
อะไรนะ
มองกัน
อ่ามองกัน อ่ะแล้วอะไรต่อ สาม อ่าเอาอะไรต่อ ถามต่อไหมคะ เอาไหมคะถาม สี่เอาอะไร เด็กๆเงียบแล้วสามเดือน ห้า ดึงแขน คำพวกนี้เขาเอามาจากไหนเด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม
ในหนังสือ
ถูกต้องในบทเรียนที่เด็กๆอ่านนั่นแหละ อ่ะ ข้อที่หก หันตาม เจ็ด แปดศอก แปด นึกถึง เก้า รอบดึก สิบ เพื่อนช้าง เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะมันมีผันวรรณยุกต์นะคะเอกโทตีจัตวานะคะแล้วก็มีสระอะไรคะสระลดรูปด้วยนะลูกเข้าใจไหม ไม่ใช่สระอันไม่มีนะเราไม่มีสระอันนะลูกเรามีแต่สระอะนะคะ อะ ลดรูปไปเป็นอะไรคะ อันนี้อะไร อันนี้การันหรืออะไรการันหรืออะไร
ไม่อากาศ
ไม้หันอากาศหรือการัน
มหานอากาศ
อ่ะไม้หันอากาศนะคะ ลดรูปเป็นสระอะแต่เขาสะกดพอสะกดเราเป็นอะนะ ไม่ใช่สระอันนะลูกสระอะนะอะลดรูปไปอยู่ข้างบนตีขึ้นไปข้างบนนะคะอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมลดพอลดรูปปุ๊บ เขาจะไม่ใช้คำว่าสระอะแต่ว่าพอสะกดพูดดอ อะงอดังอ่ะสะกดเป็นถ้าคุณครู คุณครูพูด ถ้าเด็กๆคุณครูต้องครูว่านะต้องมีแบบนี้แน่เลยดอ อังดัง สระอังมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะเด็กๆต้องระวังนะคะอันนี้เหมือนกันเพื่อนคำว่าเพื่อนมีไม้เอกใช่ไหม มีพอเอือนเพื่อน อย่าลืมไม้เอกนะลูกอย่าลืมไม้เอกนะคะ เพื่อนอะไรเพื่อนช้าง ช้างมี วรรณยุกต์อะไรคะ
ไม้โท
ถูกต้องค่ะอย่าลืมใส่ให้เขานะ อย่าลืมใส่ให้เขานะคะ บางคนอาจจะลืมเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะบางตัวเนี่ย เนี่ยลดรูปอย่างเงี้ยลดรูปแล้วก็ผันวรรณยุกต์อย่างเงี้ย อ่ะพอเข้าใจไหมคะ ทำได้นะทำได้นะ อ๋อวันนี้ต้นข้าวเก่งมากนะเก่งมากๆลูก